ไก่อาฟอร์ตูม <laughs> เราไม่สนเราไม่แคร์เราไม่แยแสใครทั้งนั้นนะฮะ <laughs> เลือดดำอย่างน้อยเลือดดำมันก็ อยู่กับคนอื่นบ้างกันนะ
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
โอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับกับสู่เกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นมิลิมกันนะครับตัวละครที่ทุกคนถามหากันเรียกว่าเยอะที่สุดในตัวละคร collabo ในรอบนี้นั่นเองนะสำหรับตัว collabo ในสลามเนี่ยในการกลับมารอบที่สองนะครับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่พูดถึงเยอะที่สุดเลยนะครับคือน้อง <laughs> อย่าว่าแต่เก่งเลยนะน้องวิ่งอย่างน่ารักเลยนะครับ
君の虜になってしまえばき。
ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจับมองจับต้องมากที่สุดเลยนะครับตัวละครนี้เนี่ยที่ผมเอามาในคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ ทุกคนสามารถจับต้องได้ง่ายที่สุดเลยนะเพราะว่าตัวละครที่ผมเอามาเล่นเป็นตัวละครพื้นฐานที่สุดไม่มีการเอาตังอะไรมาเกี่ยวข้องสักนิดเลยนะฮะเพราะว่าชุดแฟร์ทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยมันสามารถเก็บได้ภายในเกมนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อไม่ต้องใช้เพชรซื้อทุกอย่างเลยนะครับสามารถเก็บได้จากกิจกรรมตีบอสทุกอย่างหรือว่าได้จากอะไรก็ตามแต่ในเกมทั้งหมดเลยนะ Holy Relic เองเนี่ยก็ฟาร์มได้ในเกมนะครับแล้วก็ เอามาปลดล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็ ulti ผมเนี่ยก็ ulti หนึ่งด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานที่สมมุติว่าใครจะมีตัวละครมิลิมสักตัวในเกมนะครับสามารถเอามาลองทดลองเล่นกันได้เลยเนาะ stat ของตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าน่าจับตามองเลยนะสำหรับ stat รองเนาะคือ ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ที่ออกมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมีความโดดเด่นในของ crit damage อยู่แล้วนะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า stat ตอนแรกมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่ากลับมาดูอีกทีเนี่ย stat รองถือว่าน่าตกใจมากๆเลยนะครับสำหรับค่า crit damage กับค่าโอกาส crit เนี่ยสูงมากๆเลยนะค่าเจาะเกราะก็ยังเยอะตามด้วยเช่นกันนะครับและรวมถึงค่าดูดเลือดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าไม่ได้น้อยนะครับดูดี มากๆเลยนะครับอันนี้ผมว่าผมน่าจะใส่เซต ไปแล้วเนาะอืมอันนี้ก็คือมีค่าอะไรบวกขึ้นมาก็ตามนั้นแล้วกันเนาะคือมันอาจจะไม่ได้เป็น stat รองที่แบบ แท้จริงแต่ว่ามันมาจากอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆนะอ่ะแต่ไงก็ตามแต่นะครับตัว Holy Relic เนี่ยมันจะเป็นของที่ทำให้ตัวละครนี้มันดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราเลื่อนการ์ดนะครับใช้การ์ดหรือว่าผสมการ์ดเองเนี่ยมันจะทำการเพิ่มค่าโอกาส crit นะครับแล้วก็ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสาม turn นะครับได้มากสุดห้า stack นะก็คือตามเกรด ulti ที่อยู่บนหัวเนาะพอเก็บครบปุ๊บเลือดเด้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ทันทีนะครับก็เก็บครบก็เลือดเด้งอ่ะ โคตรดีเลยนะครับก็แม่งยิ่งแรงอีกอ่ะ ulti หนึ่งก็ ulti หนึ่งเถอะครับถ้าคลิปนี้มีโอกาสได้ ulti ลงสักครั้งหนึ่งนะทุกคนจะได้ตื่นตาตื่นใจกับ damage ของน้องแน่นอนอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะมากับตาแรกนะครับเจอโอ้โห เออ โอเค เราไม่ควรจะปล่อยข้ามไปนะฮะสิ่งนี้ อืม เราเริ่มตีอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
Five minutes later.
อ่ะ เผื่อแล้วกัน เผื่อตายในจังหวะสองนะ สองดาวมันต้องแรงนะครับ เมื่อกี้มิลิมตีไปทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะ ตี Swift Slash แบบเลือดดำมันจะมีสักคลิปไหมอะที่มันตีไม่เลือดดำสักครั้งเนี่ย โอ้ย ปวดกระบาล โอ้ย และเป็นตัวของเมอร์ลินเขียวยืนหลังนี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่า แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นบอทนะฮะ บอกกี่ทีนี่ผมหน้าแหกทุกรอบนะครับ โอเค เรามีสิทธิ์ที่เก็บ ulti ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บถึงแม้ว่าเรารู้จะมีเมอร์ลินเขียวอยู่ตรงกลางสนามก็ตามแต่นะ เราไม่สนเราไม่แคร์เราไม่แยแสใครทั้งนั้นนะฮะ มีรถเกรดสองตัวอยู่บนสนาม แต่ก็จะเก็บอยู่ดีอะครับ <laughs> ไปไนฟ์วินนะครับ ตีปรึด หกหมื่นสองพัน นะครับ ตีใส่ดีแอนนะ โอ้โห แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โอเค เราได้ ultimate มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออย่างเดียว อย่าลดเกรดผมเลยนะ อย่าตีผมควงสว่านต่อได้ไหมอ๋อผมหวังอะไรอยู่เนาะ <laughs> การลดเกรดเต็มหมดเลย ขอ ขอการ์ดห้ามกด ulti ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ด้วย อ่า ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เราคงทำได้ประมาณนี้เนาะ ulti ของดีแอนก็แรงด้วยนี่ อ๋อ <laughs> เออ อีกนิดนึงดีแอน โอ้โห แล้วเขาใส่ทามิเอลยืน เออ เลือดเด้งสนุกสนานเกิน ขอมิลิมผมกด ulti ได้ไหมนะ ขอแบบรอบเดียวอ่ะ จริงๆจังๆเลย ผมอยากกดในคลิปเนี้ย ขอร้องกราบไหว้ ulti ดีแอนไม่แรงหรอก ใช่ไหมโดนตีไม่เท่าไหร่เอง เออ อย่าลดเกรด ulti ผม เออ นั่นแหละ ไปทางริบูรุขอบคุณมาก ดีมาก สุดยอด สุดยอดมากๆ โอเค ถึงแม้ตานี้ตัวของ passive ทาเมลหมดยังวะ เอ้ย ลูโดเซีย หมดแล้วเนาะ เออ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมั่นใจว่าอันนี้ทีเดียวเกาะน่าจะแตกเนาะ แล้วก็ ulti มิลิมยัดไปเลยนะฮะ แล้วก็เคลียร์ที่เหลือ ผมมั่นใจว่ามันต้องแรงมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มี passive ของลูโดเซียนะครับ จัดไป ไก่อาฟอร์ดตูม โอ้น้อง เราต้องมีอันตีตันไปทำไมอ่ะตัวเนี้ย <laughs> มากับตาที่สองนี่ครับ เจอเป็น โอ้ ทีมนี้จะเป็นทีมโคตรฮิว <laughs> แต่ว่าถ้าเรารีบฆ่ามันก็จบถูกไหม ผมแค่กลัวว่ามันจะมีอาหารหลบนะฮะ เราใส่ท่าหมู่ไปก่อนเนาะ แล้วก็ปาด Swift Slash ไปนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะรอดเนาะ ตบท้ายด้วยมิลิมนะ skill Firestorm ไปนะครับ สองหมื่นเก้าพัน โอเค ที่เหลือก็จะเป็นมากระลองกับตัวของใครยืนหลังนะ ดัต <laughs> ดัตสามพันปียืนหลังนะครับ โอเค ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวละครอย่าง น้องตรงกลางชื่ออะไรอีกแล้วนะ <laughs> ผมลืมอีกแล้วเนี่ย ชูนะนะครับ ก็ไม่น่าจะซับใครได้อีกแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหามากใช่ไหม หรือเปล่า โอ้แต่เพิ่มเจาะเกาะขึ้นมาตัวดัตก็น่าจะแรงขึ้นด้วยปะนะ โอ้แล้วมีสตันด้วยเนาะ อืม และเกตอันติน่าจะมาค่อนข้างไวถูกปะแต่ว่า เราไวกว่าหรือเปล่าแน่ ใช่ไหม ใช่ไหมโอเค เราเก็บอันติของตัวของมิลิมก่อนเลยนะครับตีไป สามหมื่นห้าพัน นะ โอเคตอนนี้ตัวของมิลิมอันติก็เต็มแล้วนะครับ buff ก็เต็มหัว มาดูกันว่าเราจะเคลียร์ทีมนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้ก่อนจะเคลียร์ยืนรอดได้หรือเปล่าดีกว่า <laughs> อย่ามีหลายใบ อีกใบหนึ่งเบาๆนะผมเห็นอยู่มีการ์ดของคนอื่นอยู่ โอ้โหขั้นสอง โอ้ยเลือดดำ โอ้ได้ใช้ด้วยฮะ โอ้โคตรใช้คนดิ อย่างน้อยเลือดดำมันก็ อยู่กับคนอื่นบ้างกันนะ <laughs> ตาที่สามนะครับอู้ ชิต อืม ผมไม่ค่อยถูกใจกับดีแอนเท่าไหร่เลยแฮะ ก็ ถ้าพูดตามตรงตัวละครที่เหลือมันตัวปัญหาหมดก็จริงแต่ดีแอนนี่ก็ตัวปัญหาหลักเหมือนกันนะครับ อืม ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามนะผมว่าตัวของริมารุมันก็เป็นปัญหาของเราที่ทำให้ตัวของฝั่งเราเลือดเด้งไม่ได้นะครับ โอ้โหแล้วริมารุ ตีไม่ตายแน่เลยวะ ผมลืมดู มีพรทามิเอลโอ้โหเลือดเด้งเพลินเกิน โอ้โหมีพรทามิเอลนี่ถึกขึ้นเป็นกองเลยเนี่ย เป็นตัวของดีแอนนะครับหมุนเฮลิคอปเตอร์มาก่อนนะหลังจากนี้ผมว่าเราน่าจะสู้ยากมากๆแล้วอ่ะ อืม ทำยังไงดีนะทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ จะตีเข้าไปเลยมันก็ ทำให้ดีแอนตีเราแรงเปล่าๆถูกปะ <coughs> เราทำให้เขาห้ามเด้งเลือดไปก่อนแล้วกันนะครับ คือ ดีแอนเขา การ์ดใบเดียวมันก็ลดเกรดได้ใช่ปะแต่ก็ อืม อืม พอมันตั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วทีมเรามันก็จะตีไม่เข้าแล้วดิเออมันอยู่ตั้งสาม turn โอเคจั่วการ์ดดีๆหน่อยแล้วกันนะ ครับ <laughs> ทำไมทีผมถึงจั่วการ์ด stun กับเขาบ้างไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร เอางี้แทนแล้วกัน เก็บ ulti สองตัวนะครับ ริมรู้ตีไปเด้งเลือดไปก่อนแล้วกันเนาะ ทางนี้แปลว่าดีแอนเองเขาก็จะไม่มีตัวเด้งเลือดนะครับ เราก็ตีดีแอนเขาน่าจะตาย ไม่ได้ ตายยากตายเย็นจังค่ะ <laughs> อ๋อยตายยากเหลือเกิน ยังจะควงอยู่อีกเหรอพัดลมเบอร์ห้าเนี่ย โอ้ละปาดหมู่มาเนี่ยครับ แล้วใบสุดท้ายเลือกที่จะฆ่าใคร เลือกที่จะฆ่าใคร เอาแล้วเลือกที่จะหยุดไปที่ลิมูรุนะครับ เอาล่ะ เอาล่ะ มิลิม การ์ดลิมูรุไม่ขึ้นมือแล้วนะลูก จงทำหน้าที่ดีที่สุด จงทำหน้าที่ดีที่สุด ถึงแม้จะมี stack บนหัวแค่สองอัน ไก่อาฟอร์ด เออ สวย ตีให้ตายนะลูก ตีให้ตายนะลูก เออ โอ้ นึกว่าจะไม่ตาย โอ้ โอเค น่าจะพอได้ลุ้นแหละมั้งผมว่า <laughs> ไม่รู้จะได้ลุ้นแค่ไหนนะ โอ้ย เบาเบาเบาโอ้โห ตีมิลิมเฉยเลย เบาโกน อีกใบหนึ่งของใคร อีกใบหนึ่งของใคร โอ้ แล้วจะตีสลับกันให้ผมลุ้นทำไมครับเนี่ย <laughs> แต่ทีม damage มาเจอดีแอนนี่มันมันหนักมือมากเลยฮะสู้ยากจริงๆนะ โอเค อ่า เราน่าจะทำได้แค่ประมาณนี้เนาะ เราไม่มีการ์ดตันเหลือแล้วนะครับ โอ้ตะกี้ถ้าสมมติว่าเรา ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราสมมุติว่าเราขยับการ์ดเราไม่น่าจะเก็บ stack ได้เพิ่มถูกปะเหมือน stack ของ buff มันน่าจะเกิดขึ้นได้ตามจำนวนเกจ ulti ที่มีบนหัว ถ้าเรามีโอกาสที่จะเก็บ ulti บนหัวได้เพิ่มอีกอะ ถ้า stack มันครบห้าผมผมว่าเราเคลียร์ทีมเขาได้อยู่นะเสียดายนะเมื่อกี้เราเหมือนน่าจะอยู่นานไปหน่อยแล้วไอ้ buff บนหัวมันหายไปใช่ปะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยฮะโอเคไม่เป็นไรไปดูกันใหม่ตาหน้าเลยฮะมากับตาที่สี่นี่ครับ ตาสุดท้ายแล้วนะ เกตเราก็เป็นทีม damage ล้วนๆสู้กันอย่างนี้นี่ครับเรียกว่า ก็กาแฟ fight ดีกาแฟ fight ดีปัญหาคือเราจะเลือกตีใครก่อนถูกไหม <laughs> อ่าผมไม่ค่อยชอบคิงเท่าไหร่อ่ะแล้วเราก็น่าจะตีคิงตายได้โดยแค่สองใบเท่านั้นถูกปะ ที่เหลือก็ เราเอาสี อ่ะผมว่าเราตีดัตน่าจะตายได้อยู่ปะ คิดว่าไง เฮ้ยหรือว่าเราตีคิงไม่ตายด้วย ใช่ไหม <laughs> จะเหลือคนละนิดทำไม <laughs> โอ้มั่นใจ damage เกินโอเค การ์ดเจาะไม่ขึ้นซะด้วย ถ้าเขาใช้การ์ดคิงขึ้นมาลำบากเราเหมือนกันเนาะแต่ก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราใช้การ์ดตัวของริมูรุไปแล้วนะครับเลือดเขาก็จะเด้งค่อนข้างน้อยอะเนาะ ก็ ข้อดีของเราแล้วกันนะนะ หรือจะปาดหมู่มาก่อนนะครับสำหรับตัวดัตโหแล้วแรงมากแล้วเนี่ยขนาดไม่มีตัว buff อะไรทั้งนั้นนะครับแล้วปาดหมู่มาอีกหนึ่งใบโอ้โห โอ้โหทำไมมันแรงขนาดเนี้ยตัวอะไรยืนหลังอะ โอ้โหเบาครับเบาครับ โอ้ ไม่เบามือเลย ทางนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากปะอันนี้ก็น่าจะตายแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะตายแล้วถูกปะ อ่ะเผื่อไม่ตายอ่ะมามามา <laughs> ตายยากตายเย็นเหลือเกินนะ โอเค จบดีไหมอ่ะแถมอีกตาหนึ่งแถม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 มาตาสุดท้ายดิครับมาเจอกับทีม โอ้โห <laughs> ผมไม่ค่อยชอบชูนาเท่าไหร่เลยนะแต่ก็เท่าที่เห็นแล้วเราไม่ต้องใช้ อันนี้แล้วนะฮะเราเราใส่เต็มได้เลยนะครับ เพราะเราใส่ตีหมู่ไปก็ไม่น่าจะช่วยอะไรอะเนาะ เพราะมีชูนะที่มีเขาเรียกว่าไอ้ Holy Relic อยู่นะครับจริงๆผมมองว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าเราสมมุติว่าใส่ Holy Relic หรือว่าอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย ซ่อนไว้นะครับคนอื่นเขาจะได้ไม่เห็น พอคนอื่นไม่เห็นเนี่ยเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราใช้ของสิ่งนั้นอยู่ <laughs> เก่งไงขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมกันต่อไปนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม